มาที่เรื่องน่ารักน่ารักกันบ้างดีกว่าค่ะ เรื่องนี้ตอนเด็กๆ พี่เต๋อเคยแบบว่าทำอะไรให้คุณแม่ประทับใจบ้างไหมคะ เคยซื้อของขวัญวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหม
ทำอะไรให้คุณแม่ประทับใจบ้างไหมในตอนเด็กๆใช่ไหม
ทำการ์ด ตอนเด็กๆ
ไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มีแน่นอน มันยากเข้าใจ
<laughs>
แต่ดูน้องคนนี้นะทำให้เรากลับมาย้อนถึงตัวเองเลยนะ
เออ
ว่าตอนนั้นน่ะ
เออ แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆต้องมีแหละทำการ์ดเพราะว่าคุณอย่างน้อยเราก็ต้องโดนคุณครูบอกว่าวันแม่เราก็ต้องเขียนจดหมายถึงคุณแม่นะ
เราทำอะไรอยู่ ถูก แต่จะบอกให้ว่าอันนั้นมันคือเจนพี่แล้ว
อะไรอย่างเงี้ย
เพราะเด็กเจนนี้เขาไม่ทำการ์ดกันแล้ว
อ่า
มัน basic
เขาซื้อรถยนต์ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าทั้งคันให้คุณแม่เหรอ Full EV เหรอ
เกือบถูกเกือบถูก แต่เขาซื้อทองให้แม่จ้า
ซื้อทองเด็กเนี่ยนะ
ซื้อ ‘แหวนทอง’ ให้คุณแม่ไปดูคลิปนี้กันค่ะ
โอ้โหน่ารักมาก
จะซื้อไปทำอะไรคะ
เอาไปให้แม่
ของขวัญวันเกิดเหรอคะ
รูปใบไม้ตัวนี้สวยดีนะเอง
เป็นวงนี้เนาะแต่ว่าตัวนี้จะไซส์ใหญ่นิดนึง เดี๋ยวเอาไปลองไซส์ก่อนถ้าคุณแม่ใส่ไม่ได้เอากลับมาเปลี่ยนฟรีได้ภายใน3 วันนะคะเราอยู่สารคามอยู่เนาะ โอเคเดี๋ยวพี่ออกไปเปลี่ยนฟรีให้ด้วยค่ะ
น่ารัก
โอ้ยเก่งมากเลยอันนี้เก็บเองเลยเหรอโอ้ยเก็บตังค์ซื้อของขวัญวันเกิดให้แม่นะคะดูสิน้องน่ารักมากๆเลยค่ะ
โอ้
ตอนนี้ทองเท่าไหร่
เนี่ยนะคะตอนนี้ครึ่งสลึง 1.9 กรัมค่ะ
ตอนนี้ทองเท่าไหร่
29 something ป่ะ
1.9 นะครับ
โอเค เนี่ยนะคะน้องเก็บมา
นี่เหรอ
29ปลายๆ
อันนี้คือ
เนี่ยของแถมนะคะอันนี้เก็บไว้ก่อนเก็บไว้กับตัวเรานะ
เก็บไว้ตัวเราเบื่อ
อันนี้ผ้ากันเปื้อนแล้วก็กระเป๋านะคะ
เก็บใส่ตู้เซฟไว้ก็ได้นะ
ฝาก Happy Birthday คุณแม่ด้วยนะ
อยู่ป.4 นะดูทำแบบเรียบร้อยมากเป็นแพ็คเป็นแพ็ค ทำได้ยังไง
น่ารักมาก
ป.4 ยังแบบดีดลูกแก้ว
ดีใจที่แบบเป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆแบบได้เก็บตังค์มาซื้ออะไรอย่างเงี้ยจะซื้อ
เออ สุดยอดครับ
น้องอยู่ป.4
ไปทำอะไร
ป
เท่านั้น
.4
ย้ำว่าป.4 ชอบมาก
ซื้อ ‘แหวนทอง’ครึ่งสลึงให้กับคุณแม่
ชอบตรงไหนรู้ไหมชอบ
น่ารักมาก
ที่พาเพื่อนมาช่วยกันเลือกอะ
เออใบไม้ใบไม้ใบไม้น่ารักดีเออ
แล้วก็เหมือนเลือกใบไม้นี่สวยอันนี้ โอ้แต่ว่าเลือกทองให้คุณแม่
ใช่น่ารักมาก
โอ้ยเป็นแม่นี่ปลื้มใจแย่เลยอะ
จริงๆแล้วคือน้องอ่ะไม่ได้เป็นคนถ่ายคลิปเองด้วยคนที่ถ่ายคลิปหรือว่าคนที่เขารู้สึกประทับใจจนต้องถ่ายคลิปเนี่ยก็คือคุณพี่เจ้าของร้าน่
ใช
ทองเนี่ยแหละ
นี่เงินเป็นฟ่อนนะ
เห็นว่าน้องเขาเก็บเงินมาจริงๆแล้วถ้าคุณผู้ชมสังเกตจริงๆเนี่ยเงินแต่ละจำนวนเนี่ยเขาก็จะมีการมัดเอาไว้แล้วบอกว่าอ้าวแบงค์ร้อยมีจำนวนเท่านี้แบงค์20มีจำนวนอยู่เท่านี้มีเมื่อกี้เขียนผมเห็นมี
นี่ เนี่ยแบงค์พัน
500 บาทอันนี้ 1,000
โอ้น่ารัก
โหน่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้ก็มาซื้อทองเป็นของขวัญวันเกิดให้กับคุณแม่นะคะ
ครับ
ทองเนี่ยคือ ‘แหวนทอง’ครึ่งสลึงทางร้านก็บอกว่าถ้าใหญ่ไปก็มาเปลี่ยนได้แล้วก็ให้ของแถมให้ถุงผ้าไปเลยเพราะว่าแบบเอ็นดู
เออ เออ น่ารักมากเลย
ที่น้องมีความน่ารัก
น่าจะแถมไปสักครึ่งสลึงนะ
เอามาเอาที่พี่เต๋อนะลูกนะมาเลยพี่เต๋อแถมมีครึ่งสลึงพี่เต๋อเขาสะสมทอง
<laughs> ให้สักครึ่งสลึง อ๋อครับ
<laughs> น่ารักนะ
ครับ
ตอนเด็กๆเราทำไม่ได้อย่างนี้เลยได้แต่ขอเงินแม่ไปซื้อของกิน
จริงๆ เอออย่าว่าแต่ตอนเด็กเลยตอนโตตอนนี้ยังไม่ค่อยจะมีอะไรให้คุณแม่เลยเนี่ยเออ
โอ้เศร้าจริงๆเลยมีให้ครึ่งสักครึ่งสลึงให้พี่ยืมไปให้แม่ก่อนไหม
ไม่ได้เขาน้องก็ให้คุณแม่ไปแล้วนะครับผม
อ๋อ น่ารัก